เป็นจังไดพ่อเป็นจังได
เป็นไดเขาก็
เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
ปล่อยมาปล่อยมาแล้วว่านคำคำ
บอก
ครับ
โอ้เขาจะว่าให้ตามหาอยู่หนุกอะโอ้คือหาพ่ออยู่
อันเป็นในแต่หยุดปล่อยไป
ปล่อยแล้ว
ที่หนึ่ง
อ่าแปด
แปดสี่หนึ่งครับโอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
ค่ะ แมน
นี่พระเจ้าให้ก็คือ
อืม
ให้มาจะมัน
ปิดจมูกเนี่ย
หนึ่งแปดห้านะแต่ว่าเพิ่นตัดให้สองตัวเพิ่นแบ่งให้มันจะเป็นเลขนี่
ค่ะ อิหยังก็หนึ่งแปดห้า
ครับ
โอ้
เพิ่นเลยโทรมาวันเจ้าเจ้าปึกว่าสั่น
ค่ะ
เลยให้แปดหากับห้าหนึ่ง
อ๋อ เจ้าปึกก็เลยเอ็ดเป็นคู่ให้เลยสองคู่
เออเพิ่นในสองคู่ไปเลย
หาหนึ่งกับแปดหาบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นไปนั่งเอาบ่ครับ
อืม
นั่งกับนั่งติดเอา
ค่ะ
เพิ่นไปนั่งอยู่ไสครับผมพ่อจักบ่ครับ
ในสารคามนะครับ
อยู่สารคาม
ครับผู้จิตก็เห็นไล่ผิวเพิ่นเพิ่นว่าผู้จิตว่าเห็นอยู่ว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
เห็นไล่มือจับ
โอ้เพิ่นเบิ่ง YouTube บ่ เห็นพ่อบ่
ในยูทูบ ครับ
โอ้อันคู่อันผู้ผู้อันพ่อเว้าถึงเพิ่นน่ะบ่
เออมันน่ะผู้เพิ่นมาดูดู
เพิ่นว่าหยังอยู่บ่คะเนี่ยเอ่ยซื้อเพิ่น
บ่ว่าแล้วเพิ่นว่าปล่อยปล่อยไปเลยเพิ่นว่ามัน
ค่ะ
มันได้จังหวนนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
จะพระอยู่โคราชก็โทรมาคำคำ
ครับ
ค่ะ
เป็นไหนเท่านั้นล่ะเพิ่นไปนั่งเอาเพิ่นบ่ได้ว่าคนพุ่มดีก็คือได้
ติดตามคุณผู้ไทยค่ะ ค่ะ
คนพุ่มเจง
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้แต่งขึ้นมาเลยมันติดจิตขึ้นมาเลย
คุณพ่อเว้าดังๆสิจักหน้อยไม่มันบ่ค่อยดังพระเจ้าสิบ่ได้ยินเพราะว่าเฮาอยู่ห่างกันแต่อยู่ใกล้แล้วมันอันนั้นโควิด
นะ มันก็
ถ้าอยู่ใกล้กัน
เพราะว่าเพิ่น ติดเอา
ค่ะ ค่ะ
พุ่มนี่มันก็ให้หาหกมาแล้วนี่
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
โอ้เพิ่นไปเอาพุ่มเดิมเพิ่นบ่ครับที่ไปเอามาครับ
ก็พุ่มเดิมครับเอาพุ่มเดียวเลยนี่
พุ่มหาหกแม่นบ่พุ่มเก่า
ครับพุ่มมาครับพุ่มเก่า
เนาะครับเนาะครับ
หลัง หลังธนาคารหรือธนาคารเลย
ครับ
มอง
อ๋อ ได้อยู่หลังธนาคารหนูเตียนเก่าเนี่ย
ครับเอาไว้หลังธนาคารหมองเก่า
โอ้
มันกลับหมู่บ้านหอดบ้านพอดีมันก็โทรมาเลยแต่เที่ยงกันนั่งนั่นนี่
ค่ะ
เยี่ยมกัน จะปล่อยให้เล่าไปแล้วปล่อยเลยหั่นสื่อล่องมึง
อืม
ครับ
ค่ะ
ตามตามเรื่อยๆได้คันตามเรื่อยว่างก็
ไม่สิตามอยู่ได้พ่อ
ฮะ
สิมาตามพ่อเลยถูกพิษจังไดก็คือสิขอตามเบิงสะก่อนแหมเพราะว่าซาฟังพ่อเว้านี่ปะคักอยู่เด้
ตามเมืองหลอดมันสิ ห่วยไปก็ไม่เคยเห็น
ฮะ
ไปก็ไม่เคยเห็นลาล่าสิติดโตกันมาเลย มันสิเป็น
โตเลขบ่ครับ
แต่มันก็สิเขียนหอด
ครับ
หนึ่งหอดสิบหอด
ครับ
ค่ะ
ศูนย์
ค่ะ
วันนี้มีค่ายคาถาผลเนี่ย
ครับ
คือกันกับ อันนี้ล่ะเพิ่นนี่มี นั่นแม่เป็นอันต้นแง่แง่
ครับ
ดอกแง่แง่มันเป็นติดขึ้นมา
อืม
มันติดเป็นคือฝอยให้ว่าคือกันกับยุ่งกับข้าวล่ะเป็นแหลมๆไปวุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติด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 แจงมันจะดินขึ้นพลิก้พลิกพลิกใส่เลย
โอ
ตัวเลขบ่ครับ
ครับ
ตัวเลขเนี่ยจะดิ้นขึ้นมาเลยจังซี่บ่ครับ
ดินขึ้นมาใส่เลย
อุ้ย
มันบ่แม่นอันธรรมดาที่ว่าเพิ่
ค่ะ
ครับครับ
นเอาเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นน่ะคันภูมิดีเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าคันภูมิไม่บ่ดีก็บ่ได้
ค่ะ
แสดงว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นเลย
ครับ
อันเคลียร์ขึ้นมาให้เลขสิบ่ครับ
ครับครับนั่นล่ะ
หยิบขึ้นมาให้
กันภูมิ
สักอย่างเนาะครับเนาะ
บางที่ภูมิสี่ตัวก็เฝ้าให้เร็วๆ
ครับ
ให้เฮาได้หนีเร็วๆ
ครับ
ผู้หมองนี่นี่เพิ่นใหายมาจากงวดแล้วคะคุณพ่อ
เนี่ยนะสองงวดเนี่ยครับ
สองงวดนี้บ่
ครับสองงวดเนี่ย
งวดนี้นี่เป็นงวดที่สองงวดที่สาม
วันที่สอง
โอ้งวดที่สองงวดแรกนี่ห้าหกเต็มเต็มๆเลยมันบ่
ครับ หกหาหกครับ ให้หนึ่งหาหก
หนึ่งห้าหก
ครับ
งวดนี้ตัวใดก็เว้าอันย้ำไม่ท่านผู้ชมฟังไม่แน่อันไฮมาสามตัวที่แรกนั่น
อัน สามตัวติดว่ามันหนึ่งแปดหาเนี่ยบอกครับ
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดหานะครับสามตัวเลข
ครับ ครับ ครับเพิ่นขึ้นมา
ค่ะ
เพิ่นมาแยกให้อีก
เมื่อแยกให้ว่าแปดหากับหาหนึ่ง
ครับ แปดหากับหาหนึ่งเพิ่น
แยก
ครับ
มาแยกให้อีกต่างหาก
ครับแยกให้นะครับนี่ต้องเข้าใจกัน
ครับ โอ้ชัดเจนเนาะคุณตาเนาะ
ครับมัน
ว่าผมสวงตรงที่ว่า เอาตัวเลขไปแบบเพิ่นเด้งขึ้นมาให้นี่นะมันเป็นลักษณะแบบไหนคุณทอ
นะ
เนาะ
ที่ว่าตัวเลขเพิ่นเอาเขียนเออผมสงสัย
สงสัยอยู่ว่า
เพิ่นเออเพิ่นที่เขียนถึงสิบตัวแล้วขึ้น
อัน
ครับ
หนึ่งหอดศูนย์
หนึ่งหนึ่งถึงศูนย์ถึงเก้าศูนย์ถึงเก้า
ครับ
หนึ่งครับหนึ่งหอดศูนย์แม่น
ค่ะ
อ่าถูก
สิบตัวละ
ค่ะ
ครับครับภายในสิบโตว
มันจะมีแท่น เออมันจะมีค่ายแล้วก็ผ่าขาวอ้อม มา มากับมีค่ายกับพุทธศาลงกับทำพิธีก็จุดถูกจุดหยังอ้อม
ค่ะ
ครับ
ผู้ไปนั่ต้องใจเดียวกัน
ครับ
คือกันกันกงว่าคนที่บ่มีวาสนากับใจบ่นำก็คือบ่ถือ
ครับ
มันถ้ามันมาอยู่ติดอยู่งวด ปีนี้มีแค่เดียวกันเลย
ครับ
สาม
ค่ะ
เป็นเรามาจากใครบนภาคนี่วัดใดได้หกหกหนึ่งผมเหมือนมัน
หืม
ได้หกหกหนึ่งนี่ซุ่มได้คักๆนี่สามตัวเต็มเต็มๆมา
แตะกอนผุนงวดหกหกหนึ่งน่ะ
ครับ แตะกอนกอนปีนี่ล่ะ
เอากันนั่นแหล้วงวดออกหกหกหนึ่งนั่น
นั่นล่ะ เต็มตีนมาเลย
อ๋อ แต่สามตัวพุ่นน่ะ
ก็
ถึกสามตัวพุ่นน่ะ
นั่นเนาะ ได้สามตัวเลย
อ๋อค่ะ
ว่าธรรมดาเลย
อื
จน
ม
ไอ้พระโยอย่างสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
อาจารย์อาทิตย์ได้เจ็ดแสน
ครับ
ค่ะ
โอ้เพิ่นส่งไปนอกเลยบอกเพิ่นโทรออกไปนอกเลย
ให้พูด เออ เป็นเออเพราะว่าลูกน้องเพิ่นเนี่ย
ครับครับครับ
แถว
ภูมิดีก็ให้คิว
แถวเฮาภูมิดีหลายหม่องอยู่แมันบ่
ฮะ
มีภูมิดีหลายหม่องอยู่บ่
นี่โค้งตายโหงก็จิตบ่ได้จักเทื่อนี่บ่กล้าเอาจ้ะแม่บ่ได้จักเทื่อ
ครับ เคสเคสโทษเหรอครับ
บ่เข็ดเพราะว่ามันเออให้มาเฮาก็บ่จะสนใจก็ดอน
อืม
โอ้ครับ
อ
บ่แม่นนั่นดอื
ครับครับ
ม
กมันเลยบ่นั่น
ครับ
อืม
โอ้ให้เส้นนึงก็ย้ายท่านเสียโตนก็ไปส่งทกสก็คักอยู่ให้นี่โอ้ยบ่ต้องเพิ่นเป็นพี่นางเพิ่นบัดนี้
ค่ะ
พูดย้ายจะตาย
ค่ะ
เอาต้องซื้อเอา382พุ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาจัก500 ก็เจ้าบ่ได้ไป
โอ้ครับ เขาว่างวดนั่นนะ
โอ้ยเตรียมกิน
เต็มเลยแม่นบ่ครับ
ว่าเตรียมกินน่ะปีละเทือสองเทือ
ครับ
งวดใดเกาะงวดใดเกาะ
อยู่นี่ ก็โดนแล้วนี่โดนแล้วโดนแล้วจนโดน
งวดใดเกาะ
มันโดนเพิ่นมาเอาแถวบ้าน
เออ
ครับ
เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นว่าไปทกสเลยบ่ซื้อ
ค่ะ
มีเงินหาร้อยย่ายเพิ่นว่า
ค่ะ
ยันมาถือยันมา <laughs> ไปทกส
ผล
อืม
ออกมา
สุดท้ายเต็มตีน
ตามตีนนี่สามแปดสอง
ซื้อสามโตวเลยบ่
สามตัว
โอ้ยสามตัวโดนโดนยังพอได้นี่
งวดมันออกตัวใดอี
ครับ
ฮะ
หยังสามแปดสอง
โดนแล้ว นี่ออกคือจะโดนแล้ว ซุ่มนี่ปีละสองเทื่อนี่คันเขา
บ่
ครับ
สามตัว
โอ
สองตัว้เขาตลอด
แสดงว่าสามตัวตัวนี้โอกาส
โอ้
นี่เดี๋ยวแปดแปดเจ็ดนี่
เขากะ
ครับ
เขามา
บนล่างนี่นะครับ
น่ะนั่นบนล่างนะ
บนล่างก็เขาบนล่างเลยครับโอ้ผมผมก็มองหัวจักเนาะ
นั่นแต่ว่าโอ้ยค่อยว่า บน
ค่ะ
ถ้าหัวจักกับสิมาหาคุณพ่อตะดนแล้วอันนี้
ล่างเนี่ย แต่บ่ ไปหาแต่ประยุทธ์ผมก็ได้
ครับ
ไปคุยเพิ่นนั่นก็เอาเลขอันนั้นเนาะเพิ่นเดียวเลขเขียนเอา
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นติดให้ที่สีเบ็ดคือจังเจ็ดเพิ่นสินับเอาเลยนี่
ครับ
ผมเบิ่งแล้ว
ค่ะ
นี่มันสิให้สี่หนึ่งมันบ่
แม่นครับแปดหนึ่งสี่ครับ
แปดหนึ่งสี่เพิ่นคือจังสี่เพิ่นสินับเอาแปดเล่นเจ็ดแปด
ครับ ครับ ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเด่น
ครับ
คือว่าล่ะสูตรไผสูตรมันเนาะ
เนี่ยเพิ่นเบิ่งแล้วไปเขาของเล่าวอยู่
สูตรของคุณตา
เอาง่ายๆค่ะ
ครับ
นั่นเจ็ดศูนย์เขาน้ำกันของน้องพุ่นก็ได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไก่เคียงไหมแปดห้าหนึ่งกับแปดหนึ่งสี่ใกล้เคียงกันเลยถ้าผู้ใดสื่อเป็นก็คือ
ไก่เที่ยงเหรอ ครับ
เพราะว่าหนึ่งสี่กับหนึ่งหามันไกลเคียงกันมันมันติดกันครับ
ไก่เที่ยงนะ
ค่ะ
เรียนได้ครับ
ครับ
มันก็ควรนั่นนั่นนะโอ้พระโคราชก็อยู่น้ำมูเจ้าเอง
นาลงทุนนี่เนาะคุณตานะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นอัน
หลวงตามันโทร
อาจารย์ตัง
ขอนำก็เลยใหายค่ะ
มาครับ อยากไปโทรเบอร์โทรของพ่อน้อย เก็บตังก็เลยเอาให้นะครับ
มีเท่านั้นล่ะจัง
แฟนคลับว่าจังสี่พ่อแฟนคลับว่าจังสี่
ครับ
อันว่า โอ้ย เจตังไปตามตัวเลขให้แน่อยากหูตัวเลขที่ไปที่มาของพ่อนี่ล่ะ ว่า มันเป็นจังไดเนาะคือเป็นไปอยากได้โชคน้ำแถนาว่าซาน
อืมครับบงคือกัน
ก็เลยว่าโทษอยู่แต่ว่าพ่อบ่ค่อยรับ นี่นี่ดีใจว่าฉันพอรับโทรศัพท์ก็เลยโอ้ยเข้าเจ้า
ผมจะว่าผมก็ฮู้จักว่ากันว่าเฮาจังกันเฮากันซีกัน
ตามเนาะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าโดนมากก็พ่อยไปรถแล้วกันเฮาบ่
ค่ะ
ครับ
ได้คู่กันนะผมกัน
เมื่อนี้หักได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
อืมได้เลยอ่ะแต่ว่า
สามตัวชัดๆพ่อเว้าให้ไม่แน่นี่
นี่ล่ะ หนึ่ง แปดห้า
สามตัวที่ให้มาน่ะหนึ่งแปด
ครับเออ
หนึ่ง
ห้าบอก
เออหนึ่งแปดห้าเพิ่นไปให้แปดห้ากับหาหนึ่งนะ
แปดห้า ครับ ครับ
เนี่ยนี่มันติตัดออกมันจะเป็นเสียงกันอยังที่ละนี่
ค่ะ ค่ะ
มันคือเป็นวัดที่เขาอยู่แล้วหัวนี่นี่
อืม พ่อมั่นใจใช่ปะคะ
ยันมันมักหาหนึ่งหลายๆ
ครับ
คิดว่าว่ามันสิจะไม่เป็นจังก็บอกว่า
กับสลับเอาเนาะครับนะเพราะว่าเพิ่นให้มา
ครับ ครับ ผมไปหยุดเนี่ยสรยุทธ์เนี่ย
แค่สามตัวครับ
ค่ะ
แต่เที่ยงมานอนเราอยู่นี่ล่ะเมื่อวานใส่มาไปนอกกัน
ครับ
อืม
ได้เลขอะไรเมื่อ
โอ้พอเสียงมันก็มานอนเอาอยู่นี่มาคาตัวเลข
มาอยู่นี่แล้ว
ค่ะ
มาหาของดีครับ
ครับ
อันเลขอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาดุนแล้วบ่พอว่าให้แฟนคลับฟังหน่อย
โอ้ยแต่ โอ้แต่เพิ่นหุ่นอยู่เขาใหญ่บ่น
ครับ
อยู่เขาใหญ่จนเพิ่นปัวคนปัวหยังปัวเป็นมัดนี่เพิ่น
เพิ่นปัวคนพร้อมเหรอ
ครับ
ปัวแบบใดอะพ่อ
ปัวพร้อมแล้วก็ ฮะ
ปัวแบบใด
ปัวแบบใดอีหยังล่ะผีเขาเจ้าสูนอีหยังเขาร่างสังฤาษีอีหยังเขาเล่าที่
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังปัวบ่
ปัว.